ส่วนอีกข่าวหนึ่งนี่เป็นข่าวเศร้าของวงการตำรวจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีกับพวกอีก8นายเนี่ยนะคะปรากฏว่าไปรีดทรัพย์
ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แล้วก็มีประโยคเด็ดบอกว่าเป้รักพี่เท่าไหร่เป้เขียนมาไอ้ที่ว่าเขียนมาเนี่ยเขียนอะไรเดี๋ยวเรามาตามกันต่อวันนี้ล่าสุดนั้นมีการแถลงด้วยแต่ว่าไปย้อนดูเหตุการณ์กันก่อนที่ตำรวจนั้นเตรียมจะออกหมายจับนะคะเป็นระดับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะ มีรายงานนะคะว่าทางสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีเตรียมแจ้งข้อหากับพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแล้วก็พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์วาสุพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรายที่3คือพันตำรวจโทเสถียรรัตน์พงษ์ชัยรองผู้กำกับสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรีเหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งอันดับที่4นี่คือพันตำรวจตรีพรเทพเพชรนวลสารวัตรสืบสวนสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ5คือพันตำรวจเอกดำรงอ่อนตาผู้กำกับสอท. 6พันตำรวจตรีนาคราชนนศรีนาถ7พันตำรวจโทปฐมพงษ์มีอยู่8คือร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศและ9คือนายพิสิทธิ์หรือนายต้นคณิสรพานี สุดท้ายคืออันดับที่10นายวีระหรือบอยนาซับนะคะข้อหาเนี่ยมีด้วยกันที่จะแจ้งนะคะก็คือ3ข้อหา ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตข้อหาที่2คือร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมหรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตเสรีภาพและชื่อเสียง 3ก็คือร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นหรือกระทำการโดยประการให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพทางร่างกายค่ะ ทีนี้มันมีหลายจุดเกิดเหตุซึ่งเราต้องพาย้อนไปกลับไปเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสปอส.ที่จังหวัดชลบุรีได้เข้าไปตรวจค้นพื้นที่ 3 แห่งจุดแรกคือหมู่บ้านเซ็นโทรที่แขวง สมาวาตันนะคะที่เขตคลองสามวาแล้วก็ควบคุมผู้ต้องหาได้1รายจุดที่2ที่หมู่บ้านชัยพฤกษ์ปิ่นเกล้ากัญจนาที่อำเภอบางใหญ่นนทบุรีไปตรวจค้นเนี่ยไม่พบผู้ต้องหาเดินทางไปต่างประเทศแต่ว่าใช้แอปพลิเคชัน LINE ติดต่อโดยใช้ชื่อว่ามิสเตอร์ต้นแล้วก็ส่งหมายจับไปให้ดูนะคะ จุดที่3คือหมู่บ้านชัยพฤกษ์ปิ่นเกล้ากัญจนาที่บางใหญ่อันนี้ตรวจแล้วไม่พบผู้ต้องหาจากนั้นชุดจับกุมของพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรชลบุรีเนี่ยก็นำตัวผู้ต้องหาไปลงบันทึกจับกุมที่สภ.คันนายาวแล้วก็นำตัว ไปที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ตรงนี้แหละค่ะผู้เสียหายได้พบกับพลตำรวจตรีกำพลแล้วก็คุยกันเรื่องคดีความเส้นทางการเงินว่าพัวพันกับครอบครัว โดยจังหวะหนึ่งพลตำรวจตรีกำพลแจ้งกับผู้เสียหายว่าเรื่องนี้มันมีทางออกแล้วก็บอกอีกประโยคที่ว่าประโยคเด็ดนี่แหละเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา หลังจากนั้นผู้บังคับการก็นำตัวผู้เสียหายออกไปจากห้องจากนั้นได้มีนายพิสิทธิ์หรือนายต้นเนี่ยนะคะเข้ามาในห้องอีกคนหนึ่งแล้วก็ดึงตัวผู้ต้องหาไปพูดคุยเกี่ยวกับการเคลียร์คดีค่ะ โดยผู้เสียหายได้เสนอเงินจำนวน20ล้านบาท แต่นายต้นไม่พอใจบอกว่าต้องการ140ล้านเป็นค่าเคลียร์คดีก็มีการต่อรองจนเหลือ65ล้านบาทหลังจากนั้นมีนายบอยนาซับก็บอกว่าอยู่เฉยๆแบบเนียนกริบเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้จบจ่ายที่ต้นเลยเพราะ5 ทุ่มในวันเดียวกันก็มีการตกลงเรื่องเงินเรียบร้อยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวผู้เสียหายออกจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยรถโตโยต้าเอาผาดสีดำซึ่งผู้เสียหายเนี่ยนั่งไปกับนายบอยไปยังชั้น 4 ทีนี้ไปที่สภ.บางละมุงนะคะนายต้นและนายบอยก็ได้ให้ผู้เสียหายติดต่อเพื่อนให้หาเงินมาเคลียร์65ล้านบาทและในคืนนั้นเองค่ะผู้เสียหายก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.บางละมุงพอมาวันที่14พฤษภาคมผู้เสียหายสามารถติดต่อขอยืมเงินจากเพื่อนและญาติได้เพื่อส่งให้กับกลุ่มนายวีระและก็นายพิสิทธิ์นะคะนัดส่งเงินกัน2จุดจุดแรก20ล้านบาทนี่คือจุดที่1ที่ลานจอดรถสุดซอยหมู่บ้านฉัตรนรงค์ที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็เอาเงินใส่ท้ายรถไปจุดที่2อีก 85.2 ล้านบริเวณหลังวัดแสงแก้วโพธิญาณที่จังหวัดเชียงรายพอส่งเงินกันแล้วเนี่ยชุดจับกลุ่มก็นำตัวผู้เสียหายไปที่สภ.แสนสุขเอาไปส่งพนักงานสอบสวนโดยมีพลตำรวจตรีกำพลได้อยู่ที่นั่นแล้วค่ะและสั่งการให้พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเข้ามาคุมตัวทำสำนวนประกันตัวภายหลังผู้เสียหายได้รับการปล่อยตัวทีนี้ชุดจับกลุ่มก็นำตัวไปส่งให้ที่บ้านพักเมื่อวันที่15มิถุนายนหลังจากนั้นกลุ่มของนายต้นและนายบอยก็มีการนัดพบผู้เสียหายอีกรายที่บินไปต่างประเทศให้เอาเงินมามอบให้อีก30ล้านบาทแล้วยังไม่พอนะคะตรงนี้นะคะขอเขาเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะคะทีนี้กลุ่มของนายต้นและนายบอยเนี่ยมีการเรียกเงินจากหุ้นส่วนผู้เสียหายอีกหลายครั้งอีกประมาณ50ล้านบาทผู้เสียหายเริ่มรู้สึกว่าอันนี้ไม่พอใจกับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้ของตำรวจชุดนี้นะคะก็เลยเอาเรื่องนี้เอาหลักฐานต่างๆไปแจ้งความที่ตำรวจสภ.คูคตจังหวัดปทุมธานีเพื่อดำเนินคดีล่าสุดวันนี้ค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแถลงเกี่ยวกับคดีนี้นะคะบอกว่าผบ.ตร.ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้มอบหมายให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ท่าน ตามที่ได้มีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมพวกจำนวน10 รายนะครับ ครับเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาในกรณีที่ อ้างว่าได้มีการตรวจค้นจับกุมและมีการ หน่วงเหนี่ยวกักขังมีการเรียกรับผลประโยชน์เป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนมากนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผบ.ตร.ได้สั่งการให้ ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับเข้าควบคุมกำกับดูแลในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาและใกล้ชิดนะครับซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนสภต.คูคต ได้มีการรับคำร้องทุกข์ดำเนินคดีในเรื่องของ ดำเนินการสอบสวนนะครับในเรื่องดังกล่าวไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เพื่อไม่ให้มีความเสียหายต่อทางราชการนะครับแล้วก็เพื่อได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนถูกต้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้มีการ ทำคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจทั้ง8ราย เข้ามาช่วยราชการที่สปกตร.ภายในวันนี้นะครับจนกว่าคดีหรือเรื่องจะเสร็จสิ้นนะครับ
ก็เบื้องต้นยังไม่มีการออกหมายจับตำรวจนายใดนะคะเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนคือถ้ามีมูลความผิดอันนี้จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงประโยคที่ผู้การชลบุรีสอบถามว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่อันนี้ต้องให้พนักงานสอบสวนรวบรวมข้อมูลให้กระจ่างแล้วก็ต้องสืบสวนพฤติกรรมของผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์อย่างไรด้วยนะคะแต่เบื้องต้นก็ได้รับการยืนยันว่าเรื่องนี้เริ่มต้นจากผู้การชลบุรีและเป็นการจับกลุ่มที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นั้นมีอยู่จริงนะคะอันนี้ก็คือการแถลงล่าสุดวันนี้เลยล่ะค่ะ
ความรักเนี่ยแปลเป็นเงินไปซะแล้วนะคะ
รักเท่าไหร่เขียนมา
รักเท่าไหร่เขียนมาคุณผู้ชมรักเราเท่าไหร่เขียนมา
แล้วส่งของจริงมาด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเป้รักผู้การเท่าไหร่ เป้เขียนมาโอ้โหนะคะ ก็อย่างที่รายงานไปนะคะว่านอกจากตำรวจ8นายเนี่ยก็จะมีประชาชนอีก 2 คน
ค่ะที่เป็นพลเรือนอีก2 คน
ใช่ไหมคะที่ก็ร่วมกันแต่ว่าตำรวจนี่ก็เด้งไปก่อนก็ตั้งตามกระบวนการคือต้องมีการตรวจสอบนะคะโอ้โหข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากนะคะเพราะว่า คือ ไปจับกุมเขานะคะเว็บพนันแล้วก็ไปรีดเงินเนี่ยไม่ใช่บาท2บาทเป็นร้อยล้านนะคุณผู้ชมนะคะอันนี้นะเป้
ใช่
รักผู้การเท่าไหร่เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่อง